สวัสดีครับ ผมเอจากฮิตาชิเอเชียประเทศไทย คลิปนี้ขอนำเสนอเทคนิคการลดค่าไฟโรงงาน ด้วยมอเตอร์ IE สาม จากฮิตาชิ
คร่าวๆนะครับ ตัวที่จะ present ก็จะมีแนะนำ Hitachi Asia นิดนึงนะครับ แล้วก็เทรนด์ของการประหยัดพลังงาน นะครับ แล้วก็ตัวมาที่ตัวมอเตอร์ IE สาม กันเลยนะครับ ก็ Hitachi นะครับ จริงๆ ในองค์กร Hitachi เนี่ยเรามีทั้งส่วนที่เป็น โอ ที แล้วก็ ไอ ที โอ ที เนี่ยก็มีมาเป็น ร้อยแปด ปีแล้วครับ พวกผลิตรถไฟ ผลิตอุปกรณ์อุตสาหกรรม มอเตอร์ เบรกเกอร์ magnetic อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ฝั่ง ไอ ที ก็มีเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ต่างๆ ระบบคลาวด์นะครับ ระบบ Big Data นะครับ ตัวนี้พอรวมกันเราก็สามารถทำในเรื่องของ ไอ โอ ที ได้นะครับ เราก็สามารถ present ลูกค้านะครับ ขายในเรื่องของ งาน Smart Factory ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวสินค้าภายในแผนกนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ อันแรกเอ่อจะอยู่ใน production line นะครับ ก็จะมีมอเตอร์ blower inverter นะครับ พวกนี้เราก็จะมีฉลากเบอร์ ห้า อยู่นะครับ สามารถขายตัวที่เป็น high efficiency motor ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก switch magnetic breaker ด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าที่เป็นฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะเป็น เอ่ออยู่ในหมวด utility นะครับ ก็จะมีตั้งแต่พวก printer inkjet printer นะครับ เอ่อพวกที่ยิงวันเดือนปีหมดอายุบนขวด อย่างเช่นขวดยาคูลอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกรอกนะครับ รอกก็จะมีทั้งรอกโซ่ รอกสลิงนะครับ แล้วก็จะเป็น air compressor นะครับ ก็มีทั้งแบบ scroll แล้วก็สกรูนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็เอ่อเป็นระบบเกี่ยวกับ ไอ โอ ที นะครับ ก็จะมีเป็น พี แอล ซี นะครับ controller แล้วก็เป็นเอ่อ industrial router นะครับ ตัวนี้เอาไว้เชื่อมต่อสัญญาณเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทรนด์ของการประหยัดพลังงานนะครับ ทีนี้เวลาเราไปที่โรงงานลูกค้าครับ แล้วเราจะชี้ให้เขาเห็นว่าการประหยัดพลังงานเนี่ยเอ่อเราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูครับว่าในโรงงานเนี่ยโหลดไหนมีการใช้มากที่สุดนะครับ เอ่อตัวที่ใช้มากที่สุดเนี่ยเราพบว่ามันคือมอเตอร์ใช้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Air Compressor เองก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวโหลดมอเตอร์นี้ด้วยกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะ save energy กับโรงงานจริงๆ เราโฟกัสไปที่มอเตอร์เนี่ย มันจะ effective ที่สุดนะครับ ก็จะมีตัวอย่าง ของมอเตอร์ขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ มอเตอร์ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ หนึ่งตัวเนี่ย จะ กินไฟอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทต่อปี ครับ อันนี้คิดที่การทำงาน หกพัน ชั่วโมง ต่อปีนะครับ แล้วก็ค่าไฟอยู่ที่ สามจุดเจ็ด บาทต่อกิโลวัตต์อาว ทีนี้ก็จะเริ่มมาเจาะกันที่ Life Cycle นะครับ ของตัวมอเตอร์หนึ่งตัวละ ตัวที่เราจะเอามาใช้เป็นเงื่อนไขของตัวนี้นะครับ จะเป็นมอเตอร์ขนาด สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์ สี่ โพล สองร้อย โวลต์ ที่การใช้งาน สี่พันแปดร้อย ชั่วโมงต่อปี แล้วก็เวลาทั้งหมดคือ สิบห้า ปีนะครับ เราพบว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของมอเตอร์ตัวนี้ตลอด สิบห้า ปีเนี่ย เราพบว่ามันเป็น ค่ามอเตอร์อยู่แค่ สอง บาทเองนะครับ แล้วก็อีก หนึ่ง บาทคือค่า maintenance นะครับ อีก เก้าสิบเจ็ด บาทเนี่ย จริงๆแล้วมันคือค่าไฟฟ้าครับ แล้วก็ลูกค้าเองเนี่ย เอ่อ เวลาลูกค้าจะตัดสินใจซื้อมอเตอร์ครับ ส่วนใหญ่มักจะติดอยู่ตรงที่ ค่าราคามอเตอร์ตรง สอง บาทเนี่ยแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ไปดูไอ้ตรง เก้าสิบเจ็ด บาท ที่เขาจะต้องจ่ายอีก สิบห้า ปีครับ ว่ามันจะมากจะน้อยเพียงไหน นะครับอพอพูดถึงมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงประหยัดพลังงานแล้วเนี่ย ก็ขอแตะตัวนิยามนิดนึงแล้วกันครับ เมื่อคุยถึง efficiency ปุ๊บ efficiency มันคือ output ส่วนด้วย input ครับ คือเราจ่ายเงินค่าไฟให้มันไป หนึ่งร้อย เราควรจะได้งานกลับมา หนึ่งร้อย เหมือนกัน อันนี้คือ efficiency ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ในส่วนของเทรนด์ทั่วโลกด้วยนะครับ ตอนนี้ประเทศชั้นนำทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้ หนีไปใช้มอเตอร์ที่เป็น ไอ อี สาม ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ต้องย้อนกลับมาที่เมืองไทยอีกว่าเมืองไทยเองตอนนี้ยังไม่มีกฎไม่มีระเบียบอะไรเกี่ยวกับการใช้งานมอเตอร์ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ที่ขายในเมืองไทยเนี่ยมีตั้งแต่ ไอ อี หนึ่ง หรือต่ำกว่า ไอ อี หนึ่ง ก็ได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้มีขายหมด หรือจะขาย nameplate ไอ อี สาม แต่จริงๆแล้วมอเตอร์เนี่ย มันประสิทธิภาพไม่ได้ตามนั้น ก็ไม่ได้มีหน่วยงานไหนมาตรวจสอบ ครับ อันนี้คือความ ความความเจ๋งของเมืองไทยครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พอเวลาเราเข้าไปหาลูกค้าเพื่อ ที่จะเสนอ มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงให้กับลูกค้านะครับ มันมีแนวทางออกมาได้สามแนวทางนะครับ แบบแรกสุดคือ อันแรกสุดคือ before นะครับ before ตอนนี้เราจ่ายเข้าไฟค่าไฟไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็น input ผลที่ออกมาคือ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ ตัวนี้สมมุติว่าเราได้ชิ้นงานออกมา เก้าสิบ ชิ้นจากค่าไฟ หนึ่งร้อย บาทตรงนี้ เทียบเป็นประสิทธิภาพมันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเราไปเสนอมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่ประสิทธิภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้านะครับ ผลที่เกิดขึ้นผลที่หนึ่งคือ เรา control output ได้ Output ชิ้นงานออกมา เก้าสิบ ได้ เก้าสิบ ชิ้นงานเหมือนกับตอนแรกก่อนเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า Input Input คือค่าไฟมันลดลงครับ อันนี้ก็คือ save ค่าไฟได้นะครับ หรือผลที่สองก็เป็นผลที่อาจจะขึ้นได้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ คือ Input คือค่าไฟเท่าเดิมเลย เราจ่ายค่าไฟเท่าเดิมที่ หนึ่งร้อย บาท แต่ปรากฏว่าที่ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย หรือที่เวลา หนึ่งร้อย คิดเป็น หนึ่งร้อย หน่วยเนี่ย เราได้ชิ้นงานออกมาเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบห้า ชิ้น อันเนี้ยมันก็คือความหมายของประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ประสิทธิภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เคสที่สามก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เคสเนี้ย คือปรากฏว่าหลังจากเปลี่ยนมอเตอร์ ไอ อี สาม ไปแล้วเนี่ย output มันออกมาเป็น หนึ่งร้อย เลยครับ แล้วก็ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นด้วยเป็น หนึ่งร้อยห้า ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมจะชี้จากสไลด์นี้คือ มันไม่ใช่ทุกเคสครับ ที่เปลี่ยนมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง แล้วค่าไฟจะลดลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเรา control output ได้ไหมนะครับ มอเตอร์ที่ประสิทธิภาพดีขึ้น ถ้าเรา control output before กับ after ได้ ผมมั่นใจเลยครับว่า input เนี่ยมันจะต้องลดลงนะครับ อันนี้เป็นไปตามทฤษฎีเลย อันนี้ก็จะมาดูที่ในรายละเอียดมอเตอร์ของ Hitachi แล้วนะครับ ตัวนี้ เอ่อ Hitachi ของเราเนี่ยมีโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ และเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ที่ผลิตมอเตอร์ ไอ อี สาม ได้สูงถึง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ที่เฟรม สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับ จริงๆแล้วโดยโรงงานเนี่ยเราผลิตมอเตอร์ standard ขั้นต่ำในตลาดคือเป็นมอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง นะครับ ตัวเฟรมมันเนี่ยเราจะเรียกมันมันว่าเฟรม ดี เค เป็นเฟรมรูปแบบเก่านะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็พัฒนาเฟรมขึ้นมา จะเห็นได้ว่าทาง ที เค เค เองก็มีสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับตัวเฟรม เอฟ เค เฟรม เอฟ เค เนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์ที่เราทำ โอ อี เอ็ม เป็น ไอ อี หนึ่ง นี้ ไอ อี หนึ่ง เนี่ยแหละ แต่ว่าเราทำ torque ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็จะเป็นเฟรมพิเศษนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นมอเตอร์ Neo หนึ่งร้อย Premium ไอ อี สาม ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าเฟรม แอล เค นะครับ อันนี้ก็จะเป็น standard ของ HITACHI Motor อันนี้ก็จะเป็น point ว่าแล้วทำไมนะครับ จะต้องมาใช้มอเตอร์ Hitachi ไอ อี สาม นะครับ point แรกนะครับ ก็คือเพราะ HITACHI Motor ไอ อี สาม เราให้ ไอ อี สาม ที่แท้จริงนะครับ คือในเมื่อประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีกฎนะครับ มันไม่มีกฎหมาย มันไม่มีอะไรมารองรับ แล้วใครจะเป็นคนการันตีให้ว่ามอเตอร์ ไอ อี สาม ที่เขาโฆษณามาเนี่ย เอาไปใช้แล้วอ่ะ มันจะได้ค่า ไอ อี สาม จริงนะครับ ก็ต้องเลือกใช้กับผู้ผลิตที่ เชื่อถือได้นะครับ ตัวนี้เอ่ออย่างที่สองนะครับ ตัวมอเตอร์ของฮิตาชิเนี่ยผลิตในประเทศไทย แล้วก็ได้มาตรฐานส่งออกไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ในเรื่องของ service บริการทั้งหลายนะครับ เรามี engineer จากโรงงานที่ออกไปวัดหน้างาน ไปดูแลลูกค้าหน้างานด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการ maintenance บำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซมนะครับ ตัวนี้สามารถส่งกลับมาซ่อมแซมที่โรงงานได้นะครับ มันจะต่างจากแบรนด์อื่นๆอยู่ตรงที่มอเตอร์ ไอ อี สาม อ่ะจุดประสงค์ที่เราซื้ออะครับ เราต้องการมอเตอร์ที่ประสิทธิภาพสูง เมื่อเวลามันมีปัญหา แล้วเราเอาไปพันใหม่กับร้านค้าข้างนอกเนี่ย มันจะไม่มีวันกลับมาเป็น ไอ อี สาม เหมือนเดิมได้เลยนะครับ ดีที่สุดจริงๆ คือต้องส่งกลับโรงงานเพื่อให้โรงงานพันให้ใหม่ test ให้ใหม่ มันถึงจะกลับมาเป็น ไอ อี สาม มอเตอร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือจุดแข็งของเรา จุดแข็งถัดไปนะครับ ตอนนี้ฮิตาชิเราปรับปรุงขึ้นมานะครับ เรารับประกัน สาม ปีครับ ตัวนี้ จุดแข็งถัดมาอีกนะครับ คือเรามี free service นะครับ free service ในที่นี้คือเรายินดีออกไป on-site test พลังงานก่อนและหลังเปลี่ยนมอเตอร์ ไอ อี สาม นะครับ ตัวนี้ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ ก่อนที่ทีมงานเราจะเข้าไปที่หน้างาน เพื่อตรวจวัดพลังงานและทำ report อาร์ โอ ไอ ให้กับทางลูกค้านะครับ ก็ติดต่อเข้ามานัดวันนัดคิวเข้าเช็คนะครับ แล้วก็ฮิตาชิเองจะตรวจสอบโปรเจกต์ให้กับให้ก่อนนะครับว่าโปรเจกต์นี้มีการ register จาก partner ของเราแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้หลังจากตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็นัดวันเข้างานไปนะครับ ก็จะมีการวัดนะครับ วัดจริง วัดพลังงานจริง before มอเตอร์ตัวนี้กิน power อยู่ที่กี่กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอากลับมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทำเป็นไฟล์ presentation กลับไป เพื่อจะหาค่า อาร์ โอ ไอ จุดคุ้มทุนนะครับ ว่าคุ้มทุนไหมกับโปรเจกต์นี้ ที่จะเปลี่ยนจากมอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง เป็น ไอ อี สาม นะครับเอ่อฮิตาชิเองนะครับ ตอนนี้เรามีมอเตอร์ส่วนกลางที่เป็น ไอ อี สาม แล้วก็กล้าท้าให้ลูกค้าเอาไปวัดจริง ก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้ ณ นาทีนี้เรายังเป็นแบรนด์เดียวที่เรากล้าทำแบบนี้อยู่นะครับ แล้วเราเราอยากท้าให้ลูกค้าเอาไปวัดจริงก่อนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการ test นะครับ test มอเตอร์ให้ดูว่ามอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง กับ ไอ อี สาม เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ คือเรา fix load test หมายความว่าเคสนี้คือ output เท่ากันละ มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป พอ output เท่ากันดูตัวแรกครับ รอบของมอเตอร์เปลี่ยนไปนะครับ รอบเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รอบใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้รอบมอเตอร์เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูในแง่ของ power บ้างนะครับ อันนี้ค่า power เปลี่ยนไป ค่า power ลดลงนะครับ ตัว ไอ อี สาม เนี่ย power ลดลงอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลวัตต์นะครับ ทีนี้มาดูบ้างว่าไอ้ ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลวัตต์เนี่ย พอคิดมาเป็นที่ หนึ่ง ปี ที่ค่าไฟ สี่ บาทเนี่ย มันคิดออกมาเป็นเงินได้เท่าไหร่นะครับ มันคือเงิน สามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทต่อปีที่ save พลังงานได้ สรุปเคสนี้นะครับ ค่าไฟที่ประหยัดได้ สามหมื่นสองพัน นะครับ ราคามอเตอร์ สองหมื่นเจ็ดพัน ไอ อี หนึ่ง นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ไอ อี สาม สี่หมื่นหกพัน นะครับ อันเนี้ยเอาจากราคาตั้งมาคิดนะครับ ยังไม่ใช่ราคาเน็ตที่ถึงที่ถึง partner หรือผู้แทนจำหน่ายต่างๆนะครับ อันนี้คือเอาราคาตั้งมาเป็นตุ๊กตาก่อนนะครับ เออหลักการหาจุดคุ้มทุนคือเอาผลต่างราคามอเตอร์หารด้วยค่าประหยัดพลังงาน เคสเนี้ยครับคิดออกมาแล้วเนี่ยจุดคุ้มทุนอยู่ที่ แปด เดือนโดยประมาณนะครับ อันนี้คือเรา control output ได้ เอ่อโดยสรุปครับเคสนี้ performance เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือรอบเพิ่มขึ้น รอบเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี้ยหมายความว่าที่การออกแรงเท่าเดิม เราอาจจะได้ปริมาณงานเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่การกินไฟประหยัดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เคสเนี้ยจุดคุ้มทุนต่ำกว่า หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ เป็นกรณีที่โหลดไม่คงที่โหลดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เคสนี้เป็นเครื่องปั่นด้าย ขนาดมอเตอร์ ห้าสิบ แรงม้า สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ อันเนี้ยโรงงานที่เราเข้าไปโรงเนี้ยโรงทำด้ายเนี่ยครับ เขาให้เราตั้งมอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง กับ ไอ อี สาม ตั้งคู่กันเลยนะครับ แล้วก็เครื่องก็จะปั่นด้ายเข้าไปเรื่อยๆ ด้ายเนี่ยลักษณะการปั่นด้ายเนี่ยโหลดมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวหลอดด้ายเนี่ยมันจะค่อยๆอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น โหลดก็จะหนักขึ้นกระแสก็จะกินเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เอามิเตอร์ไปแล้วก็เทียบวัดกันเลยครับ ผลที่เกิดขึ้นถ้าดูตรงนี้คร่าวๆนะครับ รอบเหมือนกัน โหลดเท่ากัน รอบ ไอ อี หนึ่ง กินอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แต่พอเป็นรอบ ไอ อี สาม อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ฉะนั้นดูแค่รอบอย่างเงี้ยครับ รู้เลยว่าเครื่องปั่นด้ายเครื่องนี้ ถ้าใช้มอเตอร์ ไอ อี สาม หนึ่ง รอบงานเนี่ยจะเสร็จเร็วกว่ามอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง นะครับ ขณะเดียวกันไฟนะครับ power ตรงนี้ครับ power โชว์อยู่ว่า ไอ อี สาม กิน power น้อยกว่า ไอ อี หนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นผล test ที่ออกมาสำหรับเคสนี้นะครับ เอ่อหนึ่งรอบ cycle การทำงานมอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง ใช้เวลาไป สี่ ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที หนึ่งรอบ cycle การทำงานเหมือนกัน มอเตอร์ ไอ อี สาม ใช้เวลาไป สี่ ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะครับ อันเนี้ยทำให้เราทราบเลยว่ามอเตอร์ ไอ อี สาม เนี่ยประหยัดเวลาการทำงาน หนึ่ง รอบไปได้ที่ ยี่สิบห้า นาที ส่วนในเรื่องของ power นะครับ power ก็ ไอ อี หนึ่ง มอเตอร์นะครับ average แล้วกิน power อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดสาม กิโลวัตต์นะครับ ส่วนมอเตอร์ ไอ อี สาม นะครับ หนึ่ง รอบการทำงาน average power กินอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าสอง กิโลวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาส่วนต่างตรงนี้มาลบกันเนี่ย เราก็จะได้ว่ามอเตอร์ ไอ อี สาม save พลังงานอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เออเราเอาค่าที่ได้ตรงนี้มาคำนวณเป็นผลการประหยัดพลังงานใน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง คูณ เจ็ดพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี มันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูณ สามร้อย วันต่อปีครับ แล้วก็เอาไปคูณกับค่าไฟ สามจุดหก บาทต่อ unit นะครับ ก็คือเคสเนี้ย save ไปได้ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า บาทนะครับ อันเนี้ยจะเห็นได้ว่าคิดเฉพาะ power ที่ save ยังไม่ได้คิดเวลา เวลาที่ save ได้นะครับ ว่าเวลาตรงนี้มีค่าอีกเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เอาค่า power ที่ save ได้เนี่ยมาหาจุดคุ้มทุนเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ก็คือเอามอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง กับมอเตอร์ ไอ อี สาม มาเป็นผลต่างนะครับ แล้วก็หารด้วยค่าที่ประหยัดได้ เคสเนี้ยจุดคืนทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปี สิบ เดือนนะครับ ตัวนี้ performance ที่ได้คือเราประหยัดเวลาต่อหนึ่งรอบการทำงานอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การกินไฟนะครับ อัตรากินไฟลดลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ จุดคืนทุนอยู่ต่ำกว่า สอง ปีนะครับ เคสนี้ อันนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ เคสนี้เนี่ยเราไปดูหน้างานแล้ว และพบว่า โอเค มอเตอร์เดิมของลูกค้าเนี่ยเป็นมอเตอร์ขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ ไอ อี หนึ่ง สี่ pole นะครับ พอเราวัดปุ๊บเนี่ย เราเห็นว่า โอ้ power เขาใช้ไม่ถึงกำลังของมอเตอร์ แสดงว่ามันมีโอกาสที่ step down ลงมาได้ เราก็เลยไปเสนอว่า งั้นลูกค้าเอาอย่างนี้ไหม เอาเป็นมอเตอร์ ไอ อี สาม ที่ สี่สิบห้า กิโลวัตต์แทน เคสนี้ที่ทำได้เนี่ยครับ เพราะว่าการติดตั้งของลูกค้าเนี่ยครับ เขาติดตั้งมอเตอร์ผ่านสายพานนะครับ เขาสามารถ adjust alignment อะไรตรงนี้ได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ modify เปลี่ยนแปลงตรงนี้มันไม่เยอะ เราก็เลยเสนอเคสนี้ไปนะครับ ก็ ผลที่ได้นะครับก็คือ power ลดลงจริงนะครับ จากเดิม สี่สิบจุดสาม กิโลวัตต์ อันนี้ลดมา ห้า กิโลวัตต์เลยครับ เหลือ สามสิบห้าจุดสอง กิโลวัตต์ นะครับ power ที่ได้ก็จะน้อยนะครับ ลดไปได้ ห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ พอเอามาคิดกับชั่วโมงการทำงานที่ เจ็ดพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี ค่าไฟที่ สี่ บาท เคสเนี้ยเราได้ว่าลูกค้าประหยัดไปได้ถึงปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ อาร์ โอ ไอ เมื่อคิดออกมาเป็น อาร์ โอ ไอ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ เคสเนี้ยสำหรับบริษัทเนี้ยคือ เราไปเปลี่ยนเอาซื่อๆเลย ไม่วัดอะไรมาก มอเตอร์เดิม ขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ ไอ อี หนึ่ง ครับ ก็ไปวัด power ได้ หกจุดหกหนึ่ง กิโลวัตต์ นะครับ ตัวนี้ power ทีนี้เราก็เอา ไอ อี สาม ไปเลย ไปแทนที่เขาของเดิม แล้วก็วัดเลย จับได้เท่าไหร่ ได้อยู่ที่ ห้าจุดหกสาม กิโลวัตต์ ก็เอาผลต่างกิโลวัตต์นี่แหละมาเข้าสูตรคำนวณ ปึ๊บปึ๊บ ก็ได้เลยว่า เคสเนี้ย ประหยัด save ค่าไฟไปได้ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบแปด บาทต่อปี คิดเป็นค่า อาร์ โอ ไอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก เคสหนึ่งครับ เคสนี้ มอเตอร์ ไอ อี หนึ่ง ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ เอา ไอ อี สาม เหมือนกันขนาดเดียวกันนี่แหละครับ สามสิบ กิโลวัตต์ไปแทนที่ของเดิม ก็ค่า power ที่ต่าง ตัวนี้ต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เอาไปคูณ ห้าจุดเจ็ด คูณ เจ็ดพันสองร้อย ชั่วโมง ต่อปีชั่วโมงการทำงานนะครับ คิดค่าไฟที่ สามจุดห้า บาทต่อยูนิต เคสเนี้ย save ไปได้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท คิดเป็น อาร์ โอ ไอ ก็คืออยู่ที่ครึ่งปีครับ ทีนี้เคสเนี้ยอยากให้เปรียบเทียบกับเคสก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ เคสก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่า สิบห้า กิโลวัตต์มอเตอร์ที่เขาใช้ แต่ลูกค้าใช้ไฟจริงเนี่ยอยู่แค่ หกจุดหกหนึ่ง กิโลวัตต์ จะเรียกว่ามอเตอร์เนี่ยมันใหญ่มากแต่เอาไปขับงานที่เล็กนิดเดียว นะครับ ตัวนี้ผลต่างมันเลยออกมาน้อย มาเทียบกันกับเคสเคสนี้ มอเตอร์ สามสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าลูกค้าใช้จริงเนี่ย ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ก็ถือว่าใช้โหลดน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ก็มากกว่าเคสที่แล้ว เคสแบบนี้พอวัดปุ๊บเนี่ย เราจะพอประเมินเบื้องต้นได้ว่า เคสแบบนี้มีโอกาสที่จะประหยัดพลังงานมากกว่าเคสที่ลูกค้าเอามอเตอร์ตัวใหญ่ๆไป แต่ใช้จริงใช้ขับจริงเนี่ย ใช้ขับโหลดน้อย เคสแบบนั้นน่ะจะประหยัด ได้น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็จบเกี่ยวกับตัว present ของตัวมอเตอร์ฮิตาชิครับ